ลวกก่อนนะคะ พริกเขียวสิบเม็ดแล้วก็รากผักชีสองต้นกระเทียมกลีบเล็กนะคะ ประมาณสิบเม็ดนะ ใบละก้านด้วยนะคะ เราจะไปปั่นแห้งก่อน นะคะ ของกล้วยนี่สามช้อนโต๊ะนะคะ ดูหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ โหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ช้อนชา มะนาวห้าลูกคั้นแล้วนะคะ ผสมให้เข้ากันก่อน ประมาณหนึ่งถ้วยนะ แห้งลงไปปั่นนะคะ เราจะใส่วาซาบิ สามซองนะคะ สามซองนะ เนี้ยกำลังดีเลยนะคะ สามารถนำขายได้เลยค่ะ เพราะเราใส่น้ำส้มสายชูเข้าไปนะ น้ำสลัดนะคะ นี่ค่ะ โลนะ แต่ว่าโลยังไม่ค่อย สวยเท่าไหร่เพราะแครอทมันควรที่ไม่ไม่ต้มอะ ถ้าเอาแครอทจริงๆอะ อย่างนี้ต้องต้มแล้วทำกินเองอร่อยดี นะเคี้ยวง่ายสะดวกนะ แต่ไม่รู้ ว่าคนสมัยนี้นะเขาชอบกินแบบแครอทต้มหรือแบบ แครอทสดๆนะ